แสดงความยินดีนะคะกับ โชว์รูม ฟอร์ด ออโต้แกลเลอรี่นะคะที่คว้าอันดับหนึ่งนะคะสำหรับยอดขายได้ติดต่อกันเป็นปีที่หกแล้วนะคะปีที่แล้วเนาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ที่หนึ่งอีกแล้วนะคะติดต่อกันถึงหกปีซ้อนแล้วด้วยแสดงความดีใจด้วยจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube แอมฟอร์ดปทุมของแอมอยู่ตอนนี้นะคะฝากเข้าไปกดไลค์กดติดตามกันให้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับรถยนต์ของ Ford นะคะเราจะเอารถรีวิวแต่ละรุ่นนะคะมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันเหมือนเช่นรถรอๆคันนี้เลยนะคะมาในรถยนต์ของ Ford รุ่น XLT นะคะเรามีให้ลูกค้าเลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้เนาะแล้วก็ให้ถึงหก สปีดด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็มาพร้อมกับ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะขนาด สองพันสองร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านั่นเองนะคะสำหรับรถยนต์ของ Ford นะคะมีให้ลูกค้าเลือกหลายสีด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็พร้อมกับโปรโมชั่น ชุดแต่งเก๋ๆเท่ๆหล่อๆมากๆนะคะที่เราทำการแต่งให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการนะคะลูกค้าท่านนี้นะคะจอง ผ่านช่องทางของออนไลน์มานะคะเรียกได้ว่ารถก็สวยนะคะโปรโมชั่นก็ได้ด้วยเนาะสำหรับ โปรโมชั่นของเราก็เราจะมาชมรีวิวนะคะสำหรับรถคันนี้เนาะ ที่ลูกค้าเลือกจะให้เราใส่เป็นชุด เหล็กนะคะรอบคันนะคะแล้วก็เป็นออฟเซตเดียวกันออปชั่นเดียวกันนะคะนั่นก็คือตัว กันชนหน้าหล่อๆนะคะที่มาในยี่ห้อของ Limitless นะคะ จะเป็นกันชนหน้าเหล็กงานดีมากนะคะ ใส่ห่วงสีแดงให้นะคะแล้วก็ใส่แข้งด้านใต้เป็นของยี่ห้อ Limitless ด้วยเช่นกันนะคะเป็นแข้งสีแดงนะกันหินกันดินกันโคลนเข้าไปในตัวเครื่องนะคะอันนี้เราทำการใส่ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะคะห่วงสีแดงอันนี้ใช้งานได้จริงนะลากจูงได้จริงด้วยนะคะแล้วก็ สำหรับยี่ห้อ กันชนหน้าเหล็กของ Limitless นะคะมายกเซตเลยเนาะรวมถึงกันชนท้ายแล้วก็โลบาเหล็กด้วยนะคะเดี๋ยวแอมจะพาไปดูในส่วนของด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะกระจังหน้านะคะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะใส่เป็นกระจังหน้าที่มีไฟ แอล อี ดี อันนี้ใส่เพิ่มให้นะคะแล้วก็หน้ามา Mustang นะคะอันนี้ใส่เพิ่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็รวมถึงตะแกรงนะคะอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่ยกเซตด้วยนะคะแข็งแรงมากดูดีมากแล้วก็รวมถึงกันชนด้านหน้าอันนี้จากสี ดำเงานะคะเปลี่ยนเป็นดำด้านให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะเดี๋ยวแอมจะเอารีโมทมาเปิดตัวไฟหรี่ให้ดูนะคะ อ่ะ สำหรับไฟหรี่อันนี้นะคะ เราใส่เป็นไฟแสงสีส้มนะคะ สวยงามมาก ถ้าลูกค้าได้เข้ามาดูใกล้ๆนะจะหล่อมากแล้วก็เท่มากนะคะสำหรับตัวไฟหรี่เนาะมันจะมันจะไม่เต็มเบ้าทีเดียวนะคะ มันจะออกกึ่งกลางแล้วมันก็จะใหญ่แล้วก็ลงตัวพอดีเลยนะคะสำหรับตัวไฟ แอล อี ดี อันนี้เนาะแล้วก็รวมถึงพระเอกด้านหน้านะคะ ขาดไม่ได้นะคะนั่นก็คือตัวไฟหน้า Mustang นะคะ ใส่ครีบฉลามให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสามครีบเนาะอันนี้แล้วก็ใส่ไฟ running daytime นะคะเพราะปกติรุ่น XLT นะคะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ธรรมดาเนาะจะไม่มีไฟ running daytime ให้จะไม่มีครีบฉลามให้ลูกค้านะคะ อันนี้เราทำการแต่งเติมเพิ่มให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็รวมถึง ไฟนะคะ ดวงตานี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเอาแสงสีฟ้านะคะ หรือว่าจะเอาแสงสีแดงนั่นเองนะคะ เรียบร้อยนะคะะอีกนิดนึงค่ะลืมแจ้งนะคะว่าตัว ไฟสปอตไลท์ที่อยู่ด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะ ยังคงใส่ไฟตัดหมอกให้ลูกค้าเหมือนเดิมด้วยนะคะสำหรับ ไฟตัดหมอกอันนี้เนาะใส่ให้สองจุดนะคะ ใส่เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะคะ เสร็จจากด้านหน้านะคะ เดี๋ยวแอมจะพาลูกค้าไปดูในส่วนของด้านข้างบ้างว่าจะหล่อเท่ากับด้านหน้าหรือไม่นะคะ ค่ะ เป็นไงบ้างนะคะ ชมความหล่อจากด้านหน้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพามาดูในโซนของด้านข้างบ้างนะคะ หล่อไม่แพ้กันเลยนะคะสำหรับตัวแม็กยางนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเองทั้งหมดด้วยเนาะ เราใส่เป็นแม็กของ Oasis ลายก้านนะคะ ตัดสีเงินตัดสีดำเงานะคะ เรียกได้ว่าสปอร์ตมากเท่มากด้วยนะคะ แล้วก็รัดด้วยยาง Hankook นะคะ ซีรีส์ยาง สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ ทับสิบหก นั่นเองนะคะ Hankook Dynapro เอ ที ทู นะคะ เรียกได้ว่าเป็นยางสุดฮอตยอดฮิตมากๆนะคะ แล้วก็รวมถึง ซุ้มล้อนะคะ อันนี้เราใส่ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วให้ลูกค้านะคะ ปักด้วยหมุดสแตนเลส แต่ว่าเป็นหมุดหลอกนะคะ เราไม่มีการเจาะทำลายชุดสีตัวรถใดๆเพิ่มทั้งสิ้นด้วยเช่นกันนะคะะสำหรับในโซนของด้านข้างนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกที่จะใช้แบบเรียบๆนะคะ แต่ว่าดูดีเนาะ จะไม่ใส่ตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกนะเราให้ลูกค้า เลือกเปอร์เซ็นต์หนาบางของฟิล์ม ได้นะคะ แล้วก็เลือกยี่ห้อของฟิล์มได้นะ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะคะ แล้วก็รวมถึงกันศาสตร์ อันนี้เป็นกันศาสตร์คู่แท้ของโรงงานนะ อันนี้จะบอกลูกค้าก่อนนะคะว่ากันศาสตร์แท้ของโรงงานมันมีข้อดียังไงนะสำหรับกันศาสตร์นะคะ เพื่อให้ ลู่แรงลมนะคะ จะทำให้ไม่ลมไม่เข้าห้องผู้โดยสารนั่นเองนะคะ จะซับแรงแรง ลมได้ดีมากนะคะ ทำให้ เสียงเข้าห้องผู้โดยสารน้อยที่สุดด้วยเช่นกันนะคะ บันไดข้างมาคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วนะคะะ ในโซนของท้ายกระบะบ้างนะคะ เหมือนที่แอมแจ้งในเบื้องต้นเนาะว่าเราจะใช้ชุดแต่งงานเหล็กทั้งหมดเป็นของยี่ห้อ Limitless นะคะ เรียกได้ว่า roll bar นะคะ อันนี้ก็หล่อไม่แพ้กันเลยนะคะ ใส่ Roll bar Limitless นะคะ มีลายฉลุงานเหล็กอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของ Limitless ที่อยู่ด้านข้างเป็นแสงเป็นตัวหนังสือสีแดงด้วยนะคะ หล่อมากเท่มาก แล้วก็ปักด้วยหมุดสแตนเลสอันนี้นะคะทำให้รถดูเท่แล้วก็ดูสปอร์ตมากนะคะ แล้วก็รวมถึงไฟเบรกดวงที่สามที่ติดอยู่กับตัว roll bar เหล็กของ Limitless อันนี้นะคะ สวยงามมากหล่อมากด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวแอมจะพามาดูใกล้ๆนะคะ ในส่วนของด้านหลังบ้างนะ ว่าเราใส่ชุดเซ็ตของเขาอะไรบ้างนะคะค่ะพบงานเหล็กในส่วนของด้านหน้าด้านข้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะพามาดูในส่วนของด้านหลังบ้างนะคะสำหรับงาน Limitless เนาะเรามาดูกันในส่วนของกันชนท้ายเหล็กนะคะ อันนี้ออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆนะคะ รับเข้ากับตัวชุด roll bar หลังเหล็กของ Limitless มากๆนะคะ สวยงามมากหล่อมากเท่มากด้วยเช่นกันนะคะ ก็ยังย้ำคำเดิมเนาะสำหรับงานเหล็กของเขานะคะ Limitless อันนี้เนาะมีไฟสปอตไลท์ให้นะคะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟถอยให้ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงห่วงโอเมก้าสีแดงอันนี้นะคะ ใช้งานได้จริง รับน้ำหนักได้จริงด้วยเช่นกันนะคะ ลากจูงได้จริงด้วยเนาะแล้วก็อีกนิดนึงนะคะสำหรับตัว roll bar หลังเหล็กของ Limitless นะ จะมีสปอตไลท์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ เวลาเราเหยียบเบรกเนาะแสงไฟจะขึ้นที่ตัว roll bar หลังให้ด้วยนะคะ ค่ะฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าเนาะที่อยากจะได้งานเหล็กแล้วราคา soft ๆคุณภาพดีๆนะคะ ฝากเอาไว้ด้วย รถหล่อๆในช่องของแอมมีเยอะมากนะคะ อยากได้ชุด wide body อยากได้ชุดแต่งธรรมดานะคะ คลิกลิงก์ใต้คลิปมาหาแอมได้เลยนะ แอมยินดีที่จะนำเสนอรถสวยๆนะคะ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ได้เลือกซื้อกันนะคะ ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้โปรโมชั่นดีๆ แล้วก็รถหล่อๆ เหมือนรถแต่ละคันในคลิปของแอมนะคะสำหรับวันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากรถสวยๆในสีเทาดำคันนี้เอาไว้ด้วยนะคะ งานเหล็กรอบคันเรียกว่างานดีงานเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าแอมจะเอารถรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ